มาเดี๋ยวคลิปนี้เราจะสอนวิธีการแลกนักเตะครับ อีพอย ครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่นักเตะกันนะครับ เข้าไปหน้านี้แล้วก็ไปที่นักเตะที่เราต้องการจะแลกนะครับ กดไปที่นักเตะครับ แล้วกด Exchange มุมซ้ายล่างขวาล่าง ล็อกอินหน้าโคนามินะครับ กดสีเหลือง แล้วก็ทำอ่าน ทำการล็อกอินด้วย Gmail ของเราครับ พร้อม password แล้วเราก็เลือกรูปภาพครับตามที่เขาให้มาครับ กดล็อกอินเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับสำหรับใครที่มี Gmail ที่ผูก ไอ ดี ไปแล้วนะครับ ก็เอารหัสหกหลักที่ส่งทาง Gmail มาใส่นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วก็จะได้หน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนลงล่างครับ โคนามิรุ่นใหม่เขาก็จะส่งให้เราทางของขวัญนะครับ นี่ครับ กดหน้านี้ Exchange อีกหนึ่งที มันก็จะไปเข้า หน้าของขวัญของเราครับอ่าแล้วเราก็พอรับ Exchange เสร็จแล้วก็เข้าตัวเกมนะครับ เคลียร์ทิ้งนะครับ เข้าตัวเกม ออกหน้านี้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นักเตะก็จะมาในรูปแบบของขวัญครับ ออกไปครับ จะส่งเป็นของขวัญให้เรา เราก็ไปรับเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ วิธีการรับแบบนี้ง่ายๆครับ น้องๆคนไหนไม่เข้าใจครับ ก็ดูคลิปกันได้นะครับ สำหรับคนไหนที่ได้แล้วนะครับ ก็ ดูไว้ครับเผื่อลืมนะครับ นี่ครับนักเตะสวยงามครับ นักเตะใหม่บาซ่าครับ